สิ่งสำคัญที่รู้สึกได้ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็รู้สึกเหมือนกัน คือพระเมตตาบารมีที่เปี่ยมล้นให้กับประสบนิกรของทุกคน เราจึงรู้สึกตลอดเวลาว่าพระองค์มีสายพระเนตรที่ทอดมายังพวกเราอยู่เสมอนะคะ ตัวอย่างเช่นการพัฒนาด้านการศึกษาค่ะ มีกระแสรับสั่งเคยรับสั่งไว้ว่าบ้านเราเนี่ยมีครูพาณิชย์มากนะคะ มีเด็กโอลิมปิกเยอะเหลือเกิน แต่ที่ทรงห่วงก็คือเด็กที่ไม่เก่งจะถูกทอดทิ้ง จึงอยากให้เด็กที่เก่ง สอนเด็กไม่เก่งด้วย แล้วก็ให้เด็กๆมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน นี่สะท้อนว่าการพัฒนาประเทศค่ะ ไม่ได้อยู่แค่ความเป็นเลิศหรือการแข่งขัน แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ความรักความเมตตาที่ควรเกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะนุ่นคิดว่าสิ่งนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ เรื่องของความเมตตาความรักซึ่งกันและกัน เริ่มจากการพัฒนาตัวเองก่อนค่ะ พัฒนาทั้งเรื่องของจิตใจแล้วก็กระบวนการคิดให้มีความคิดไปถึงการให้เพื่อส่วนรวมค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถรับผิดชอบในหน้าที่การทำงานของตัวเองได้อย่างดีที่สุดแล้ว แล้วทุกคนก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกัน แน่นอนการพัฒนาสังคมนั้นจะเป็นสิ่งที่มั่นคงแล้วก็แข็งแรง นี่ต่างหากนะคะที่เป็นการพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ